สวัสดีครับร้านแต่งรถ Thenineauto นะฮะวันนี้รีวิวนะครับเป็น Revo นะฮะโฉมล่าสุด 2022 นะครับ แต่งอะไรกันบ้างนะครับนี่เลยนะฮะ จังหน้านะครับ สีดำนะฮะอักษรคำว่าโตต้านะฮะสีแดง หล่อดุดันนะฮะ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับจะเป็นคิ้วล้อนะฮะ8 นิ้วขีบ ตรงกลางจะเป็นสีบอลนะฮะ นี่นะฮะ มี2สีให้เลือกนะครับตรงคลิปตรงนี้นะฮะจะมีสีแดงกับสีบอลนี้ลูกค้าชอบสีบลอนด์นะครับ จัดไปคิ้วล้อ นะฮะด้านหลัง โรบาร์นะครับ สีดำแบบแขนยาวนะฮะ สปอร์ต รอเลย เรียบร้อยครับ รีโว จัดทรงสวยหล่อเท่เลยอยากแต่งรถสวยๆ ทักกันมาได้เลยนะครับที่ร้านแต่งรถ Thenineauto นะฮะมีลิงก์ใต้ล่างของคลิปหรือว่าอยากแต่งแบบไหนรุ่นอะไรชุดแต่งรถต่างๆทักกันมาเลย มีลิงก์ใต้ล่างของคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปแต่งรถแบบนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆกับทางร้านของเรานะฮะแต่งรถ Thenineauto นะครับสวัสดีครับ